โดยเฉพาะแฟบอะ ไม่ใช้เยอะสัตว์
ที่จริงเกมนี้มันมันมากอะนะ ที่ข้าไม่ค่อยเล่นเพราะหนึ่งคนแม่งเล่นน้อยมากครับโคตรน้อยเลย
เรฟเฟรสอะ
เกมนี้มันนานแล้วไง มันบูมตั้งนานแล้วไงแล้วมันก็หยุดบูมมาหลายปีแล้ว
เรฟเฟรสได้เปล่า
อืม
เมื่อ Steam อะเกมที่บูมมีเกมเดียว เคาน์เตอร์เนี่ย
GTA ด้วยไม่ใช่เหรอ แต่ GTA เนี่ย
ถ้าเอา
GTA นี่น่าอยู่หลังเคาน์เตอร์
GTA มันแพง ไปดูในร้านค้า
น่าเล่นของ GTA
ไม่มีของ นั่นเยอะสุดหรอก
หาห้องเลย
พอเคาน์เตอร์มัน หาเงินง่าย
เอานี่ดีกว่าไอ เอ้ยไม่
ทำไมกูค้าง
นี่ไงโนโมซี่เข้ามาเลย
เดี๋ยวกูยังไม่เข้าเกมเลย
เขาแม่งขึ้นแล้วว่าต่อ
ฮะ
เขาไง
เหมือนกันแหละแต่กูว่าโกนแล้วพวกนี้
ไม่ต้องโกนหรอกโกนตั้งนาน
เอ้ยวันจันทร์ ค่าโกนทุกวันอยู่แล้ว อาทิตย์หนึ่งอะโกนครั้งหนึ่ง แค่3 วันมันก็ขึ้นแล้ว
ถ้าคิดไปเองว่าหน้าข้ามันยาว
เลิกเหมือนไข่
ไม่
แบบมีสังคัง
ที่ข้าชื่อว่าบาสเพราะยายเขาตั้งชื่อหน้าข้าเหมือนลูกบาส
หน้าเหมือนไข่ ไข่ติดสังคัง น้ำไม่อาบ ไข่ไม่ล้าง
อืมคนไม่เต็มห้องเลย
หายหมดเลย versus No Mercy เกมสาธารณะ
อืมพี่ผาย
6/3ปี เป็นไรอ่ะ ซอมบี้หรือคน
เข้ามาดิ
ซอมบี้หรือคนละ
มันก็อยู่ฝั่งเดียวข้าซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้หรือคนละ
บอกว่าซอมบี้ไง ฟังฟังภาษาพม่าไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ ฟังเป็นแต่ภาษาลาว
ปลาดุกดุยดำดุย
โอเค
เฮ้ยจะดาวจะเอ๊ะของมันจะดาวแล้ว
กันตีเลย
อุ้ยใกล้ดาวเกือบเกือบเกือบทุกคนเลย เนี่ยขาดเองเนี่ยจะได้ combo ด้วยกันนะ
อืม อืม อืมอืมอืม
เนี่ย Boomer บูมตรงไหนดีวะ เฮ้ยจ็อกกี้โดนแดกก็ ชิบหาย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  เออ เฮียบูไม่โดน เอ้า ไม่เข้ามา
ไอ้เหี้ยเข้าเกมครั้งแรกโคตรนานเพิ่งเข้าครั้งแรกมันโหลดแมปนาน
เพิ่งข้าวครั้งแรก
เข้าเกมครั้งแรก กูเพิ่งจะโหลดเสร็จเมื่อเช้าเอ้ย เมื่อตอนเย็นนี่
เอาจริงนะ
ตอนเช้า
ถ้าได้เนี่ยข้าจะซื้อ GTA ละ อ่า
อยากเล่นด้วย แต่ไม่มีตังค์
แล้วก็เนี้ยเคาน์เตอร์ข้าจะลืมมาเลย
ถ้าจะไปเล่น Team Fortress
แล้วข้าก็จะอัดเคาน์เตอร์เอ้ยอัด GTA แบบยาวโคตร GTA มันมีอะไรให้น่าเล่นเยอะกว่าไงถ้าเป็นคนพวกชอบเล่นเกมแนว
ใช่
นั่นมากกว่า ไอ้เคาน์เตอร์อาจจะไม่ได้แตะก็ได้อาจจะนานๆที เปลี่ยนอารมณ์ไหม
พวกนี้แม่งไม่รอเพื่อนเลยดีกว่า
แต่เกมแม่งแพงไปตั้งพัน เป็น Hunter โอ้ Spitter รีบไปไหนวะ
ก็กูเนี่ย ร้อยโดน
น่ะถึงบอกว่ารีบไปไหน ต้องมีฮุกอีกตัวเฉยเลยวะ เอ้าไม่ดูเพื่อนเลยเหรอ เอาโดนแดกมึงเอา เอาเพื่อนมึงโดนแดกเอา เอาตายตายตายเอาจบแล้วเอา รู้สึกเหมือนมันกวนเพื่อนมันอ่ะ เอาดูดิดูมัน เอาไม่ช่วยอีกนะเอาเอาเอา โอ้ ถ้าทีมเดียวมาแล้วครับด่าแม่งมานานเนี่ย ลาก่อนค่ะ จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว เนี่ย Charger วิ่งมาเหยาะ Charger วิ่งมาเหยาะ เฮ้ยเขาเป็นจ็อกกี้นะ ประมาณ Spit ใช่ไหมคนที่ชื่อจิมก็คนไทยไอคนที่เป็นรูปหน้าหมีก็คนไทย ลองพูดเลย
อ้าว ลบมอดไปแล้วอ่ะไม่สวย
ก็ใครให้ลบเกมทิ้งแล้ว
อันหนึ่ง ลบเสียง
ได้ซามูไรแล้ววะ
ไม่ได้ปรับ กราฟิกอะ โคตรกระตุก
เดี๋ยว Team Fortress เดี๋ยวโหลดมาก็ได้ จะได้มีตัวเริ่มเกมอะไรเกมไหม
มึงบอกกี่รอบแล้ว
นี่อย่างเขาอยากเล่นตั้งนานแล้วคอมเก่ามาเล่นไม่ได้ก็เลยไม่ได้เล่นนะ
มึงบอกกู
แต่เคยโหลดมาเล่นอยู่ก็ติดใจอยู่แต่เล่นคนเดียวไง มันต้องฝึกฝีมืออีกนานเลย
กระตุก
พอไหม
พร้อมแล้วเนี่ย
ลงมานะ ลงมาลงมา แล้วพอเดข้าไม่ค่อยแตะยังให้มีเพื่อนเล่น แล้วคนเดียวมันนอน
เดฟเรส
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามา
ลงมาแล้ว
เราจับคู่
โอ้ยเหี้ย
โดนอะไรแดกอะ
คาเจอร์มันยิงกู
แล้วเจอยิงกันด้วยเหรอ
เอ้ยมันนั่นกูอ้าวจ็อกกี้ น่าจะตั้งเขียว เร็ว
เฮ้ยมองสโมก
อ้าว
อะไร
ชิวจิงมี
ถ้ากระโดดลงพร้อมยังเดี๋ยวเขาดูหลังให้
อุ้ยเหี้ย
เอาพร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวซ้ำ
ไปรอก่อนดีเคลียร์ซอมบี้ก่อนดี
กระโดดกระโดดไปต่อโดดโดดมากระโดดมาโดนเล่นหรอก
ผมไม่ไปของขวาแล้ว
ไม่ Boomer เลยว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ลั่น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  เสียงเหมือนภาษาอีสานเลยลั่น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  เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ จอยกับภาษาอีสานบ้านเฮา
จอยชลิตานะ
นั่นมันจ่อย
จุดจุดจุด
อุ้ยชิบหายวิทย์ เกือบ
โหล
เกือบไปตบมันแล้วไง
โหล โหล
ตายแล้วไม่
พร้อมยัง
พร้อมยังจะยิงรถแล้วนะพร้อมยัง ฮะ
พ่อยิงเหรอพ่อเหรอ
พร้อมยัง
เฮ้ยอย่ายิงกูดิ
นี่ต่อข้ามไหมดู เอาพร้อมยัง โอ้ย
เอาเลย ไอ้ซอมบี้สปอนจากข้างล่างด้วย อ่า
เฮ้ยไอ้คนหนึ่งมันเข้ามาดิ เราก็ตายห่านหมดแล้ว เฮ้ยปิดประตูทำไมเชี่ยหมดแล้ว โอ้ยกูโดนแล้วไอ้พวกเราโดนแดกแล้ว เอ้ยอย่าเดี๋ยว เชี่ยโคตรชั่วมึง ยิง
ไอ้ยี่กูตาย มึงยิงรถเองอะ
โคตรชั่วเลยแม่ง
มันยากเหี้ย
ยากหน้ามึงเหรอมึงอะยิงวะมึงอะปิดประตู
เปิดปิดเปิดปิดเปิด ไม่ประตูมันไม่นั่นไง
มึงอะไม่ต้องมาเลย
มันไม่ลงน้ำมันต้องลงน้ำมัน
เกือบตายว่าใครอะ
ใครวะ
ถ้าจำไม่ผิดบางทีมันก็ spoil ก็บางทีมันก็ไม่ spoil นะแทงอะ
สปอยหรือสปอน
spoil ก็ได้
พ่อ spoil ไม่ใช่
เอ้ย spawn ดิ spoil นั่นนี่หว่า
spoil มัน
พวกไอ้ spoil ในหนังพวกนี้
พวกมั่วไอ้เหี้ย
ก็ได้ยินมาบ่อยไงมันก็เลยเข้าใจผิดไง
spoil พวก บอกล่วงหน้า
เออกูโง่เชื่อพอยัง
โอเคเข้าใจละ ไม่เก็บเลย ชิ้นนี้เหรอ พร้อมยัง
ทำไมรู้สึกทีมนี้ไม่มีการพูดคุยกันเลยวะ
ข้าไม่ได้ตั้งหอขี่ไว้
อ่ะพร้อมยัง
เอาแล้วแต่ได้เลย
เดี๋ยวขอไปหยิบขวานนิดนึง เอาเฮียมันแย่ง
วิ่งเร็ว
ไป
ไปกับกูดิมึงอ่ะ
เอาลงมา ไอ้หน้าหมีแล้ววันนี้มึงไงเดี๋ยวก็ตายห่าเนาะ
ไปส่งไปอีก
อุ้ย Charger Charger ชิบหายชิบหายชิบหาย ต่อพ่อมาแล้ว
ถ้าเชื่อม
Hunter Hunter Hunter
ชีวิตพ่อกู
โดนแดกก็วะ Hunter ไปเถอะไปไปเถอะไป
เอ้ย
แล้วจะคุยไอ้หน้าหมีพูดยังไงหน้าหมี เฮ้ยแทงเหรอพ่อมึงมาคนเร็วเลย อะไรวะ
ใช่เหรอ
นี่ไงพื้นดินไหว ใช่วะ
ใช่เหรอ
นี่ไง
แล้วไม่เห็นมีเสียงเพลงเลย
ไม่รู้ข้าไม่ได้ตั้งอ่ะไม่เปิดเอาไว้ชิบหายนี่ไงแทงโอ้โห เดี๋ยวโดนพ่อแล้วต่อพ่อมาแล้ว ชิบหาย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 
เออเดี๋ยวพ่อกูสัตว์
อุ้ยเชี่ย Charger
พ่อเดี๋ยวพ่อ กูค้าง
Help me please
พ่อเดี๋ยว พ่อ
ต่อพ่อแทงมาแล้ว
พ่อมันยิงกูเหรอ
พ่อยิงเหรอ
เฮ้ย พ่อโทรกูเหรอ
ชิบหายชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูค้าง
เฮ้ยเดี๋ยวขอฮิวเลือดนิดนึง
เดี๋ยวตายไอ้พ่อกูซอมบี้กี่ตัวเออ
คนน่าสงสารเลย
เดี๋ยวแล้วกูตายมาแล้ว
โอ้โห ไม่ยิ่งกว่าหนัง
พวกกระตุก
ระห่ำอีก
กูปิดให้หมดเลย
ตอนนี้ขอเลือดก่อนมันนึง นี่ไหนวะต่อ
กูตายแล้ว
นี่ไงจะเอาเลือดเองไง ขอเลือดหนะคะ
โอ้ย ไม่ช่วยกูจะขโมยเลือดกู
อุ้ยโดนแดกก็โดนแดกก็ เดี๋ยวเพื่อนจะเย็น อ๋อ fuck you bitch เอ้า งั้นเรากลับมึงตายซะ โอ้ช่วยไม่ทันแล้วนะ แท็กมันมาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยอะ
มันไม่มีเสียงเพลงเลย มันจะมีตืด
ถ้า ไม่ได้เปิดเอาไว้วะ
ตืดตืด
ถ้ามันเปิดได้ไงมันตั้งได้ครับมันได้เปิดเอาไว้ ที่ smoke ก็
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
smoke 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 ที่จริงเองยังไม่ตายโดนแทงตบอะแต่โดนซอมบี้แม่งมาลุมทืบมัน
ไอ้เชี่ยมันค้าง
ทำไมซอมบี้เกมนี้มันไม่กัดอะมันกระทืบอะ
แม่งโคตรโหด
เนี่ยข้าสังเกตมานานแล้วเนี่ย นั่งซอมบี้จริงป่าวะ
บาทคือ
กูชัดเจนมึงรีบเพ่นเลย
เหี้ยเสียงกระตุก
ชัดเจนอย่าอยู่เลยมึง
ลงมานะคะเอาผ้าคีย์บอร์ดก่อน คีย์บอร์ดโคตรเลอะ
แล้วอะไร
กูค้างไปแล้วครับ <laughs> แล้วก็ออกไปเรียบร้อย
เอาแล้วออกทำไม
มันค้าง
โห
มันก็เลยไปก่อนมันเลย กูเช็คคีย์บอร์ด
เลอะน้ำอะไร ทำอะไรวะเนี่ย
เช็คคีย์บอร์ด
เสียงคนห้ามคานเลย
เอ้า กูเช็คหลายปุ่มรวมกัน
แล้วน้ำอะไร ยังไม่ตอบเลย
นะ
เลอะน้ำอะไร
ไม่ได้เหรอ มันมีฝุ่น
เห่อ
เผลอคุยเสร็จ มันมีฝุ่นแล้วกูเช็คกูผิดเหรอ
เนี่ยแล้วก็เห่อมั้งไม่รู้นะ
กูข้าวข้องอ่ะ นะ
น่าเสียดายต่อเล่นแล้วมันไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าไง ไม่ได้เวล ไม่ได้เด็กดอกก็ยังฟรี
ถ้า Left 4 Dead จะมี เวลอัตโน มันจะมีคุณค่าในการเล่น
ไม่เกมนี้มันเล่นเพื่อความฮาความมันเนี่ย
แม่งมันมีเวลแม่งเล่นกันนะ คุย
บ้าเกมนี้มันหลายปีแล้ว
คุย
เกมนี้มัน5-6 ปีแล้วเกมนี้
เคาน์เตอร์เล่นก็เจอเด็กดอก สัตว์
ผมเกลียดเด็กคนนี้
Left 4 Dead เล่นก็เจอเด็กดอก
ต้องเจอทุกเกมอะเด็กดอกอะ
เอ้ยไม่ใช่ Left 4 Dead เลย ไอ้ Team Fortress เลย
ถ้ามันเจอทุกเกมไอเด็กดอกพวกนี้มันชอบแฝงตัวทุกเกมเลย
ที่ แม่งเก่งแต่ใน คอม นัดมาสัตว์ ต่อยพ่อแม่ง
<laughs> พ่อไปทำอะไรให้วะ
พ่อเป็นสสไอ้สัตว์
อุ้ยสมัยสมัย
จะพ่อกูเปล่า พ่อเป็นสส สาวสวยแม่เย็ด แล้วก็หัวเราะ
บ่นอะไรตัวเองวะ บ่นอะไรข
โอ้ยมีเด็ก เกรียนหอน
องเจ้า
ห้องเต็ม มาเล่นไปก่อนแล้วกัน หามอดรอ จบแล้วบอก
นี่มันอ๋อยังมีคนเข้ามาแน่นอน
นาน กว่ากูจะหามอด
โอ้ยอย่ามาแดกหัวกู มามามา เดี๋ยวไอ้หน้าหมี
ตึง ตึงตึง
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มีแต่ GTA เอ้ย มีแต่ Star Wars กำลัง ฮิต
go go go
อ้าว
แล้วถ้ามันมีภาคสามอ่ะไอ้ Left 4 Dead ภาคสามอ่ะ
โอ้ย
ภาคคงก็สวยน่าดูอ่ะ
ภาษามาหาอะไร
แล้วเฟียง โอ้ยคันหน้าแบบนี้ ใจเย็นใจเย็น
ได้เสียงแดงกูป่ะ
ไปเถอะหน้า
มานอนเตียงพี่ไหมน้อง
เอ้าชิบหายไปยิงรถทำไมวะเนี่ย ตัดซบละ
น้อง มานอนเตียงพี่ไหมน้อง
ไปเข้าไปเข้าไป
ควร
เดี๋ยวนี้ค่าซื้อของไอ้ค่าต้องไงละต้องใช้เงินเองซื้อ
จะผ่านตังค์พ่อแม่ซื้อ
แม่ไม่ซื้อไงแม่งกต้องเก็บเงินซื้อเอง ลองคิดหน้าบวบตอนมีสิวเลย สิวเหมือนข้า
แล้ว
แบบไม่ได้มีสิวแบบกระจุกกระจิกไงแบบ หน้าเหมือนข้าแบบสิวสิวคล้ายกันเลยอะ เขาว่าความน่ารักจะลดลงมาเลย
แล้ว ฮะ
ความน่ารักจะลดลงมา
สิวมันเป็น เหมือนเศษสวะ บนร่างกาย
ไม่แต่ไหนไม่มีแท้งเลยว่ะ บ้าจะสิวน้อยใจหรอก เฮ้ยถ้าวันวาเลนไทน์เป็นคนเอาดอกไม้มาให้เราก็บึกบึกนะโอ้โห
ที่ สยอง
แล้วก็ทำเสียงกับน่ารักอะเสียงผู้หญิงน่ารัก ต่อก็ชอบเลยค่ะ
คุย
ยิ่งหัวนมกระดิกได้ยิ่งชอบอะกระดิกกระดิกกระดิก
โอ้ โคตรหลอน
โอ้โหปิวไปทั้งตบ ตบยังลูกเลย เยสผมมาดาวเลยว่ะแทงตัวเดียว
เอฟเอพีเอ็มสี่เดี๋ยว
คืออะไร MC มี ไม่ได้สังเกตเลยอะไรเลยเหรอ
จำปืนใน Left 4 Dead ไม่ค่อยได้
อุ้ยใช่ไหมใช่ไหม
โคตรโตแต่
อุ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวโดนแดดแล้ว โอ้ยที่โดนไฟเผาอะ โอ้จะตายจะตายต่อชิบหายชิบหาย เออตายจนได้ นี่แทงออกลงเองเลย เออ เอ้าอะไรวะ เอ้าทำไมแทงไม่ไปอะ หามอสได้ยัง
อะไร
มอสเนี่ย
หาอยู่ เยอะกูจะหาเสร็จ